แรงครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
หรอทำไมอ่ะ
เอาเอาเอา
ทำไมอ่ะ
เอาเอา
ทำไมอ่ะ
If it don't involve money, then I don't accept.
เอามาแล้วเหรออ่ะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของ NUR นะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire อีกเช่นเคย เพิ่มเติมคือเราจะมาเล่นโหมด ห้องทดลองนะครับผมห้องทดลอง เพราะว่ามีคอมเมนต์เนี่ยขอมา เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยน้องชายถ้าน้องชายอยากดูอ่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับว่าอยากให้พี่เล่นบทอะไรครับผมแล้วพี่จะไปจัดให้นั่นเองนะครับผมโอเคเราไม่พูดมาก เริ่มเลยดีกว่าตอนนี้ก็จะมาเกียนสักหน่อยนะ เอ้าไม่ให้เล่นแมตช์จบแล้วไม่สามารถเข้าร่วมได้ พี่โหดเกินไงครับน้องๆเข้าไปคือแบบ เงี้ยเข้าใจไหมเข้าไปก็จบเกมแล้วอ่ะคือแบบชนะแล้วอ่ะ ธรรมดาแบบ ชนะแล้วอ่ะพูดโม้เยอะแล้วเดี๋ยวไปเล่นดีกว่าใส่แว่นแล้วรู้เต็มๆนะท่านผู้ชมคือผมแบบ นะฮะ สายตาสายตา
เขาอยากเป็นคู่หูตัวป่วนนะเขาไม่ได้
สายตานะสายตา
เดี๋ยวแก
เขาอยากเป็นนะเขาอยากเป็นฆาตกร
แกเป็นไรอ่ะ
มีการอยากเป็นด้วยนะน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆอยากเป็นเหรอครับ ผมจะรีบทำ quest ให้เสร็จนะเพราะว่าผมเป็นคนผมต้องแบบ <laughs> แล้วผมจะใช้วิชามารของผมในการเดาฆาตกรนะครับผม ปึ๊บ คนบ้าอะไรทำ quest ง่ายๆอย่างนี้แอคทำพื้น เร็วป่ะท่านผู้ชม เร็วป่ะครับ เฮ้ยอุ๊บเฮ้ยอุ๊บเฮ้ยอุ๊บ อย่างโหดอ่ะ อย่ามาใกล้ผมครับ อย่ามาใกล้ผมครับผมอันตรายครับหยอกเล่นครับ จุ๊บก่อนปุ๊บมีคนกดยังไม่มีคนตายเลย
ใช่เหรอ
ผมรู้ครับผมรู้ครับยกมือครับผมรู้ครับ
ตายเลย
ผมรู้ครับ
ยังไม่มีคนตายเลยทำไม เรียกประชุมกันล่ะ
ผมรู้ครับผมรู้ครับผมรู้ข้อมูลครับ
ใครคะ
นี่ครับเบอร์7ครับ
เบอร์7
ทุกคนถ้าใครโหวตเบอร์10กับเบอร์9ระวังทุกคนลองดีนะ
อ๋อลองดีลองดี
เบอร์7 ใช่ป่ะเบอร์7ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเค
โหวตเบอร์แปด
เบอร์เจ็ดทำอะไรอ่ะ
อย่า
ถ้าใครโหวตเบอร์
ทำเพื่อนรักเราอย่าทำเพื่อนรักเรา
เอ้ ย
เบอร์ 7ชื่อหยาบครับผมก็เลยโหวตครับ
ถ้าใครโหวต
อ๋อโอเคครับ
เอา
เฮ้ยฟังกูดิเฮ้ย
9กับ10เป็นครับใช่ครับเบอร์10พูดถูกครับดาหน้าเบอร์9กับเบอร์10ระวังตัวให้ดีครับ
อ้าว เดี๋ยวเบอร์9กับเบอร์10เหรอ
ใช่ครับชื่อสีแดงใช่ไหมเราอ่ะใช่ไหม
ถ้าใครโหวตเบอร์แปดกับเบอร์สามจะรอต่อยหน้านะ
แกเป็นเหรอ
ถ้าใครโหวตเบอร์สามโดนต่อยหน้านะ
โอ้ต่อยหน้า
ทำไมอ่ะ
เก้าสงสัยว่ะ
เลยเหรอครับน้องน้อยแต่แรงครับ
ทำไมอ่ะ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 
เหรอทำไมอ่ะ
เอาเอาเอา
ทำไมอ่ะ
เอาเอา
ทำไมอ่ะเป็นคอนครูไหมก็ถามหน่อย
ทำไมอ่ะต่อยได้เหรอต่อยได้เหรอรู้จักบ้านเหรอต่อยได้เหรอ
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยมีมวยว่ะเบอร์
<laughs>
เสียงเหมือนเด็กกระโปรงอะไรอย่างงี้ปะ
6เบอร์6 อยากดูมวยเปล่าเบอร์ 6
ไม่ได้เป็นเด็กกระโปรงนะไม่ได้เป็นเด็กกระโปรง
คอนครูบ้างปะ เท่าไหร่ก่อน
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
อายุเท่าไหร่ก็ไม่สนอ่ะนะ
เท่านี้นะ
มึงอายุเท่าไหร่เล่นดูรุ่นด้วยไอ้สัตว์
โอ้ไม่ดูรุ่นอยู่แล้วครับ
เบอร์แปดครับเบอร์แปดครับ
มึงอายุเท่าไหร่
อุ้ยใจเย็นครับ
เฮ้ย
ไม่ต้อง
ใจเย็นครับ
โหลเด็กเฮ้ย
เกี่ยวกับอายุอายุไม่เกี่ยวเว้ย
อะ
เอ้ยอย่าทะเลาะกันครับอย่าทะเลาะกันครับ
คือมึงไปแดกคอนครูบ้างป้าเสียงเป็นที่อะไรอ่ะมันเนี่ยมันหนาวหรือจะ
แล้วไงเหรอแล้วไงเหรอแล้วไงเหรอ
ใจเย็นเบอร์สามเบอร์สามใจเย็นครับ
โหวตดีโหวตดีเบอร์แปดเบอร์แปด
ช่างสิ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โหวตดีครับเบอร์แปดครับ เป็นเด็กเป็นเล็กหัดด่ากันโอ้ my god
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เออเออใช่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 
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อะไรอ่ะโหวตเบอร์เก้าทำไมอ่ะโอ้
9กับ 10 เป็นครับ
เฮ้ยเบอร์เก้านั่น
เก้าสิบ
นะเบอร์เก้านั่น
แล้วไงเหรอ
เออใจเย็น
แล้ว
แล้ว
ครับใจเย็น
ไงอย่าเสือกนะอย่าเสือกเยอะนะอย่าเสือกเยอะ
ไงเหรอก็แค่ถูกปะ
เบอร์
นะคะ
คือมึงเป็น
เออ
แอคมาต่อยกูเลยไหม
เบอร์สามเบอร์สามใจเย็นครับเบอร์สามเบอร์สามเราโตกว่าเราเป็นพี่นะเราใจเย็นเราใจเย็น
เฮ้ย
ไม่ใช่เบอร์เออใครคุยเนี่ยเบอร์สองหรือเบอร์
ตายแดกมะนาวบ้าง
เบอร์สามใจเย็นนะเว้ยเบอร์สามใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
แดกมะนาว
ไอ้เบอร์หกมาช่วยกูห้ามหน่อยดิเฮ้ยมึงเป็นผู้ใหญ่นะ
แล้วไงก็มาดิครับ
แดกมะนาวมากนะมึงแดก
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไม่นาวหรอกไม่นาวหรอกนะ
แดก
โอ้โหเดือดจังวะ โอ้โหว่าตาหน้าต้องเอาเบอร์9ออกแล้วมั้งใช่ไหม แปลกๆนะเราอะ ไปทำ quest ต่อดีกว่าผมไม่อยากอยู่ใกล้กับเบอร์9กับเบอร์10แล้วเพราะว่า น่าสงสัย เชี่ยเชี่ยมังกรชิดไหมโอ้ชิดไหม perfect ออดิชั่นเก่าครับเด็กออดิชั่นเก่าครับ
ไอเด็กเหี้ย
perfect ครับ เอ้ากดแยะ เบอร์9ครับเห็นชัดครับเบอร์9ออกตู้มาครับผมเบอร์9ครับผมเห็นครับ
แต่อะไร ใช่ใช่โหวตเลยเอาเลย
เบอร์9ออกตู้มาครับ
แล้วก็เบอร์เก้า
เบอร์9 ออกตู้ครับไอชื่อโคตรปั่นนะเบอร์9 ออกตู้
เบอร์อะไร
เบอร์เก้าแน่นอนเบอร์เก้าแน่นอนปฏิเสธเลย
เบอร์9ออกตู้มาครับผมเห็นครับ
เก้าไง
ไงอ่ะได้ถ้าไม่ได้เป็นนะเดี๋ยวจะด่าเบอร์ทวิตด้วย
ปั่นจัด
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
มืออายุเท่าไหร่มืออายุเท่าไหร่อะ ควาย
เกมนี้เกมเด็กด่ากันแล้ว
เอ้า
เอามานั่งฟังเด็กด่ากัน
เด็กคน
วันนี้วันนี้วันนี้
ราคาเก้า
ใครที่ยังทำ quest ไม่เสร็จรีบทำนะครับ quest จะเสร็จแล้วครับ
ถ้าเราตายก็เป็นวิญญาณ
เฮ้ยจะด่ากันทำไมล่ะโอ้ย
แตกหาเลย
เงียบครับเงียบเงียบเงียบปิดไมค์ครับ
ใช่ ใช่เสียงเด็กน้อยแต่มันแบบเต้นไม่รู้รุ่นอ่ะเบอร์7แม่งได้ใจกูแล้วเนี่ยแบบพูดถูกใจกูมากเลย
เฮ้ยเบอร์ 10 เร็ว
จริงจริง เบอร์7น่ารักมากเลยอ่ะคนไหนวะ
เบอร์7น่ารักมาดูชื่อมันเฮีย
ๆอะไรสิบอะไรเร็วเร็วไอ้เหี้ยโหวตดี <laughs> ช้า
ไหนอ่ะ
อย่างหมดเถอะอีสานเออ
จริงๆอันนี้เบอร์7พูดจริงเลยเนาะเนาะเนาะ
ไอ้เหี้ยแต่ละคน
ขอไปตายคนที่รู้สึกว่าเมื่อกี้มันแอดผมมานะคนเนี้ยเด็ก
โอ้ยอยู่ดีๆก็มาทะเลาะกันโอ้
มี 9 9กับ 10 2คนนี้แอดผมมาเมื่อกี้
บอกมึงอ่ะมึงก็ด่ากูก่อน
ยังไม่ได้ด่าเลย
แต่กูแนะนำให้มึง กูว่าแบบ
เอ้ยน้องๆเอาพี่น้องมาคุยดิน้อง
เฮ้ยเบอร์6ใจเย็น
พี่หนูไม่มีพี่หนูไปนู่นแล้ว
จะล่อพี่อยู่แล้วจะล่อพี่มันนะ <laughs> เบอร์ 6ให้
เฮ้ยเสียง
เสียง
อันตรายว่ะ
เด็กน้อยจริง
พี่ใครเมื่อกี้อะ เสียงพี่ใครเมื่อกี้อะ
เบอร์7 แบบว่ามันเสียงอีเบอร์9มันเสียงเด็กน้อยจริงนะเนี่ย
เบอร์6ไม่อันตรายว่ะเบอร์6อันตรายว่ะ
โอ้โห ก็แค่ทำเสียงเด็กเองก็ติดเสียงเด็กมาตั้งแต่เด็กแล้ว
แต่มึงก็อายุเด็ก
ไอ้เพียว ไอ้เด็กเฮีย
แล้วแหละมึงอายุเด็กจริงมึงอายุเด็กจริง
ว้ายแตก
เอาเก้าไม่เป็น
ว้ายว้ายว้ายแตก
ออกไปดีแล้วรำคาญเสียงมัน
<laughs> เรียบร้อย
ถาม
เดี๋ยวก็ปั่นเลยสัตว์ เอ้ยสงสารน้องจัง <laughs> แต่นี่ก็ไม่มีใครตายนะครับผมเพราะว่าฆาตกรน่าจะไม่สนใจละเพราะว่า <laughs> เด็กด่ากัน ผมก็หมดอารมณ์เล่นเลยเนี่ย มาทะเลาะกันอีกอะ เนาะ ก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้เนาะฟรีไฟมี ประเด็นนู่นประเด็นนี่เนาะ ก็อยากให้รักกันไว้นะครับผมเล่นเกมเดียวกันผมพูดหล่อเนี่ยโคตรหล่อไอ้สัตว์ ไปต่อผมเลย quest เดียวเสร็จละแต่มีคนอื่นน่าจะไม่ทำ quest นะครับผมตามคนอื่นไปอ่ะไม่รู้จะจอดหรือเปล่า แฉะ ปิ้งปองเรียบร้อยผมไปหน้าล็อบบี้แล้วครับผม ต้องเดินตามเพื่อนไปแพนด้านี่น่าจะไม่ใช่นะผม นักวิทยาศาสตร์ทำกิจกรรมใกล้ครบแล้ว yes sir ยังไงชนะครับตอนนี้ถ้าไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้น ทำ quest เสร็จแล้วสบายใจครับน้องๆ
ไอ้เด็กเหี้ย
เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าใครที่เล่น โหมดนี้ก็แนะนำให้รีบทำ quest นะครับฆาตกรแบบมันฆ่าไปอีก quest เดียวก็เต็มแล้วเนี่ยปวดไปเท่านั้นแหละ เบอร์3หายครับตอนนี้ ชิบะหายครับ Easy นะครับผม ไม่ได้ปั่นเลยอ่ะโอ้โหเกมนี้ ไม่ได้ปั่นเลยอ่ะเจอคนด่ากันแทน งั้นคอนเทนต์วันนี้ก็เด็กด่ากันเอาแค่นั้น ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้รู้สึกเสียใจแต่ก็ช่างมันเถอะครับผมก็ลงคอนเทนต์นี้แหละไว้เจอกันคลิปต่อไปผมว่ายากแล้วผมกดประมาณ3เกมแล้วท่านผู้ชมยังไม่เจอแบบพูดดีๆอ่ะพูดดีๆใส่กันอ่ะไม่เจอน่าผิดหวังครับ โอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวผมลองไปกดอีกสักรอบสองรอบก่อนเดี๋ยวปิดคลิปนี้ไปถ้าเจอ เด็กดีเดี๋ยวผมอัดมาฝากนะส่วนมากฟรีฟายเป็นเด็กดีกันนะแต่ทำไมกูกดมาเจอเด็กเกรียนก็ไม่รู้ หรือว่าดวงมันสัมพันธ์กันนะกูเกรียนเขาก็เกรียนไงแบบเจอกัน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Biatch, I am not a psycho.